โอ้โห ทุกคนครับ ในตอนนี้โปรโมชั่น แอร์โซล่าเซลล์ออกมาแล้วครับ แล้วก็ทำให้แอร์โซล่าเซลล์ที่ร้านพี่หมีนะ ตอนนี้โอ้โหขายดีมากครับ จัดส่งแอร์โซล่าเซลล์แบบนี้ทุกวันเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นโปรแรกกันนะครับทุกคน โปรโมชั่นโปรที่ 1 นะครับสำหรับแอร์ขนาด 9,000 BTU อุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ 2 แผงนะครับ ราคาจัดโปรนะ เหลือเพียงแค่ 26,500 บาทเท่านั้นเองทุกคน โอ้โหนะครับ แค่ 20,000 กว่าบาทได้แอร์โซลาร์เซลล์พร้อมอุปกรณ์พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ครบชุดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อมาครับเป็นแอร์ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือแอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ 3 แผงนะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 31,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็ต่อมาครับเป็นแอร์ขนาด 18,000 BTU นะครับ โปรโมชั่นอุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่นะครับจำนวน 4 แผงด้วยกันนะ จัดโปรเหลือเพียงแค่ 39,500 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นโปรโมชั่นของแอร์รุ่นใหญ่นะครับ ขนาด 22,000 BTU อุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่ 5 แผงนะครับ ราคาจัดโปรเหลือเพียงแค่นะ 47,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวง่ายๆเลยนะ พิมพ์คอมเมนต์บอกทีมงานช่างแอร์ที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์แจ้งขนาดห้องเลยว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5หรือว่า6คูณ6ตารางเมตรนะครับ บอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานช่างจะช่วยคำนวณให้ว่าห้องของท่านเหมาะกับการใช้แอร์ขนาดกี่ BTU ดีนะครับ